โอ้สวัสดีครับเนื้อไซกับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวกันกับ sd Gundam กล่องหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าอลังการแล้วก็กล่องใหญ่มากๆเลย จนถึงขนาดที่ว่าน่าจะเป็นพีบันไดเลยนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ Mark III ไดโชกุนนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่มี story เยอะมากๆนะครับ มีร่างหลากหลายมากๆ แล้วก็แค่กล่องเดียวเนี่ยสามารถแปลงร่างได้ถึง 4 แบบด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับกับ part ที่ 1 นะครับ มาดูกันก่อนครับกับกล่องครับ นี่นะครับคือหน้าตาของ Mark III Daishogun ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเท่มากๆนะครับตัวนี้ แล้วก็มีพลังของคริสตัลฟีนิกซ์ถึง 3 อันเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือนอกจากจะเท่แล้วเนี่ยยังเก่งมากๆอีกนะครับตัวนี้ ส่วนข้างๆครับก็จะเป็นร่างปกติของเขาครับก็คือมูชา Mark III กันดั้มนะครับ ซึ่งจะเป็นร่างที่เรามารีวิวกันวันนี้นะครับ ก็คือร่างใส่เกราะธรรมดานั่นเอง ส่วนนี้ก็คือ story ของเขานะครับ ซึ่งผมจะไม่แปลนะ ถ้าใครอยากอ่านเนี่ยก็กด pause แล้วก็นั่งอ่านได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน โอเคผมให้เวลา 5 4 3 2 1 โอเคนะครับ มาทีนี้มาดูกันต่อ โอเคข้างๆครับ ก็จะมีนี่ครับบอกนะครับว่าเล่นแบบไหนได้บ้างแบบแรกคือ เป็นรูปแบบของไม่ใส่เกราะนะ แล้วก็ใส่เป็นเกราะธรรมดามูชา Mark III นะครับ แล้วก็แปลงร่างครับเป็นไดโชกุนนะครับ แล้วร่างสุดยอดครับก็คือนี่เลย ร่างริวบะโอนะครับ ซึ่งโอ้โหอลังการมากๆนะครับ อย่างที่บอกไปครับละ กล่องนี้เนี่ยอลังการมากดูแล้วแบบน่าจะเป็นพีบันไดเนอะแต่ก็ไม่เป็นพีบันไดนะครับ สุดยอดจริงๆแล้วก็อาวุธที่ให้มาครับมีหลากหลายมากๆนะครับ มีตั้งแต่ปืนนะครับ หอกนะครับ หอก3แบบเลย เดี๋ยวเราค่อยบอกนะครับว่าแต่ละอันชื่ออะไร แล้วก็มีดาบให้อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวที่ต้องเล่าก่อนครับ กล่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วอะครับมีออกมาด้วยกัน2เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่ 1 คือเวอร์ชันนี้ Mark III Daishogun นะครับ มีเกราะมาให้ 3 ชุดเกราะ แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งครับ คือเวอร์ชันของ Musha Mark III นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนั้นครับจะให้เกราะมาแค่เกราะเดียวคือเกราะของเวอร์ชันนี้นะครับ จะมีความต่างอยู่เล็กน้อยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่ากันว่ามันทำไมนะครับ ก็ขอเกริ่นในเรื่องก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกครับมูชา Mark III อะครับเป็นเหมือนกับคนที่เขาเป็นคนดีนะ แต่แบบไม่ยอมเชื่อใจเพื่อนครับคือแบบจะฝึกด้วยตัวคนเดียวตลอด ก็เลยไปเอาเป็น relic อาวุธ 2 อย่างนะครับ ที่เทพมากๆมา อันแรกเนี่ยครับ มาดูกันเลยมันอยู่ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าเป็นโล่กับดาบนะครับ อันแรกเนี่ยชื่อชิโรกาเนโนทาเทะนะครับ เป็นโล่ อีกอันนึงคือกินโรเคนนะครับ คือดาบที่เสียบอยู่ ซึ่ง 2 อันเนี่ยครับจะแถมมากับในกล่องของมูชา Mark III เฉยๆนะครับ ไม่มีให้มาให้ในกล่องนี้นะครับ ซึ่งอาวุธ 2 ชิ้นเนี่ยครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นคนที่เหมือนกับ โล่กับดาบต้องยอมรับอะครับว่าเป็นคนที่ดีจริงๆ เป็นผู้มีจิตใจความยุติธรรมดาบถึงจะให้ใช้งานได้นะครับพอดาบเนี่ยพิสูจเสร็จปุ๊บทุกคนก็เลยยอมรับเอ้ยคนนี้เป็นคนดีจริงๆนะ แล้วก็ส่งพลังให้ครับ ก็ได้ไปใส่ที่ว่าทำไม ถึงมีพลังของคริสตัลฟีนิกซ์ถึง 3 อันด้วยกันนะครับ คืออลังการสุดๆ ส่วนอาวุธครับ ก็มีครับ Single Glaive นะครับ Double Haken นะครับโซโฮเคนนะครับ Omega Buster นะครับ แล้วก็ซันซาโนยารินะครับ ซึ่งเป็นทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนี้นะครับ เยอะจริงๆครับ นะทีนี้เนี่ยโอเค เราดูกันเสร็จแล้ว วันนี้เราจะมาทำกันในส่วนของนี่นะครับมูชะ Mark 3ครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่าชึบตรงนี้นะครับ ก็ผมอาวุธมา 2 อย่างนะครับ เป็นของร่างนี้ก็คือส่วนของดาบนะครับ แล้วส่วนของหอกนะครับส่วนตัวครับ อันนี้คือโหมดไม่ใส่เกราะนะครับ ซึ่งก็ เป็นโครงธรรมดาของ Legend BB เนอะ ก็คือขยับแขนได้นะครับ แต่ขยับขาไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จริงก็ดูไม่มีอะไรเลยเนอะแต่ก็มีจุดขยับเล็กน้อยครับ คือตรงแขนนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็หมุนขาได้ตามปกตินะครับทีนี้ใส่เกราะกันดีกว่าเนอะมาอย่างแรก เอาส่วนเอวก่อนนะครับ ใส่เข้าไปชึบ ซึ่งเอวอันนี้ครับต้องบอกว่าค่อนข้างแน่นนะครับ ติดยากพอสมควรเลยโอเค ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็เกาะหลังครับ ใส่เข้าไป ชึบเรียบร้อยนะครับ ส่วนล่างแล้วก็ส่วนถัดไป เกราะตรงหน้าอกครับ ก็ใส่เข้าไปตามปกตินะอันนี้ก็ใส่ง่ายครับ แล้วก็เกราะไหล่ ใส่เข้าไป ซึ่งเกราะไหล่เนี่ยต้องบอกว่าใส่ยากระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคกดลงไปปุ๊บอีกข้างหนึ่งก็ใส่เหมือนกันชึบ โอเคให้มีเสียงดังกึกนะครับ แล้วก็นำ part นี้นะครับ สอดเข้าไป ชึบแบบนี้ ซึ่งผมจะสอดเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จริงๆมันควรใส่ part นี้ก่อนนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวขอถอดแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป กึบ เรียบร้อย อีกข้างหนึ่งก็ต้องถอดออกก่อน แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปใหม่นะครับ โอเค เรียบร้อย ทำไมหลุดล่ะ โอเค ก็ดูเริ่มเป็นดูเป็นตัวใส่ชุดเกราะแล้วนะครับ แล้วก็ booster นะครับ โอเค ใส่ข้างหลัง อ๋อ อันนี้ต้องหันฝั่งนี้ลงนะครับ ซึ่ง booster นี่ครับจะเอามาจากตัว Knight Gundam นะครับแล้วก็สุดท้ายคือหมวกชึบ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับมูชา Mark 3นะครับ ซึ่งก็ดูเป็นค่อนข้างจะเท่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เนอะก็ดูเป็นอัศวินที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ดูเป็นนักรบดีนะครับเนี่ยตัวนี้ เท่ครับเท่ชุดเกราะสีดำทองผมชอบนะครับ แล้วก็มีลายสีแดงตามตัวด้วยอ่ะทีนี้ถืออาวุธครับ อย่างแรกอาวุธหลักครับ หอกสามงามซันซาโนยาริเนอะ แต่เดี๋ยวก่อน ผมใส่หมวกไม่แน่น โอเคมาอุ้ย ซันซาโนยารินะครับ ก็ถือเข้าไปชึบ เนี่ยก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆเจ้าตัวเนี่ยอาวุธหลักจะเป็นดาบกับโล่เนอะซึ่งในกล่องนี้ไม่มีแถมมาให้นะครับ ก็เลยกลายเป็นหอกอันนี้แทน แต่แน่นอนครับว่าก็มีความเท่ระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็จุดขยับเนี่ยก็ทำดีด้วยนะครับ คือสามารถขยับอะไรได้เต็มที่เลยครับ สามารถถือหอก2มือได้ด้วยนะครับ ก็แต่ต้องจัดท่านิดนึงนะ ก็อารมณ์ประมาณนี้ สอดชึบ เข้าไป อีกทีหนึ่ง ชึบ ถือว่าตอนนี้ทำดีมากเลยนะครับ สามารถทำท่าถือหอก2มือได้ แล้วก็รูปร่างสัดส่วนอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ balance ก็ดีเนอะยืนได้แบบนี้ไม่มีหล่น ทำออกมาดีมากนะครับ กล่องนี้โอเค แต่ชิ้นส่วนจะไม่รู้ทำไมนะครับ ถึงอยู่ๆหลุดง่าย ตอนผมตั้งอยู่ตู้นะครับ หรือตอนต่อเองเนี่ยไม่มีหลุดนะครับ พอรีวิวปุ๊บหลุดปั๊บนะครับ ทีนี้อาวุธอย่างแรกเนี่ยเสร็จละหอกเนอะอย่างที่2ครับคือดาบ ซึ่งดาบนี้เนี่ยคือดาบของไดโชกุนนะครับ ซึ่งมีพลังที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆ เพราะดึงพลังจากคริสตัลฟีนิกซ์มาโดยตรงนะครับ มา ก็เหน็บ TL แบบนี้ชึบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาถือได้ ดาบนี้ก็คือซันโฮเคนนะครับ ซึ่งเป็นดาบที่เวลาใช้เนี่ยก็คือดึงพลังของร่างนี้มาได้นะครับ ในเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวลาจะแปลงมาร่างไดโชกุนครับ จะต้องใช้ดาบนี้แหละในการเรียกพลังมานะครับ ส่วนชิโรกาเนะ ทาเทะกับดาบเกนโคเคนเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดคือมันหายไปนะครับ เพราะว่าคริสตัลฟีนิกซ์เนี่ยดึงพลังไปแล้วก็ใช้แปลงเป็นเกาะนี้แทน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาตรงๆคือร่างนี้ก็สวยแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันในร่างถัดๆไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบการรีวิวเท่านี้แหละครับ กับมูชา Mark 3 กันดั้มนั่นเองนะครับ ร่างแรกของ Mark 3 ไดโชกุนครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel แล้วใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับกับ Mark 3 ไดโชกุนครับ บ๊ายบาย